สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับไอ้ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ พอดีคลิปนี้มันบ่เกิดครับ ปลูกเป็นตั้งแต่วันที่ 6 ครับ 10 มื้อแล้วครับ จนฮอดมื้อนี้วันที่ 6 มื้อนี้วันที่ 10 เท่าใด 17 ครับ บ่แตกยอดบ่หยังเลยครับ มัน 6 ไร่ครับแปลง ลำมันก็งามๆ ครับแปลง นี่ครับ ถอนออกมาก็บ่มีฮากครับ นี่ บ่มีฮากครับ คือตัวนี้ก็ป่งอยู่ครับ แต่บ่มีฮาก 6 ไร่ครับ โอ้ เสียดาย ก็เลยให้รถไถมาไถใหม่ครับ ปลูกใหม่ครับ ลำมันก็แฮงยากแฮงอึดอยู่ โอ้ เสียดายแฮงครับ บางโตก็เขียวอยู่ครับ แต่มันบ่เกิด นี่ครับ เขียวอยู่ครับ แต่ฮากก็บ่จะเกิดนะครับ แล้วมันเป็นหยัง ลำมันก็ยังเขียวอยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ ลำมันยังเขียวอยู่ครับ 10 มื้อ 11 มื้อแล้วครับ สิเข้า 2 อาทิตย์แล้วครับ ยังบ่เห็นต้นมันเลยนี่ครับ ยังบ่เห็นมันป่งเลย ฟ้าวแฮงครับ 4 มื้อปลูกแล้วฝนจั่งตก ก็ปลูกแต่วันที่ 6 ก็ประมาณวันที่ 10 เนาะ ฝนจั่งตกใส่ พลาดครับสวนเนี่ย ได้ปลูกรอบสองใหม่แล้วหาลำมันก็แฮงยากอยู่ครับ ก็เลยให้ยันมา 51 ครับ มาไถผานสามให้ครับ รถหมู่นี่แหละครับ ไถผานสามจะปลูกใหม่ครับ ดินก็โอ้ เปียกเปะๆ เลยแหละ โอ้ ดินสุดยอดเลยครับ ยันมา 51 อันนี้รถหมู่เนาะ หมอก็คิดไร่ละ 700 ครับ หมอเอานำแค่ 700 แต่ปกติก็ประมาณพุ้นแหละครับ 800 พุ้นแหละ อันนี้บอกหมอว่าสวนเก่ามาไถไอ้ มันบ่เกิดว่าแนวนี้ บอกส่ำให้หมอมาซอยพร้อมนะครับ หมอก็เอาแค่ไร่ละ 700 แปลงนี้ก็ 6 ไร่ครับ แปลงนี้ 6 ไร่ ตัวเทิงน่ะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวนั้นปลูกแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ กำลังมาฉีดยาคุมหญ้าครับ ตัวนั้นเป็นสวนยางเก่า ตอยางเก่า แล้วก็ตออ้อยเก่าครับ บ่ใส่ปุ๋ยก็น่าจะงามครับ ถ้ามันเกิดตัวนั้น เพราะว่าใส่แบบดินเปียกๆเลย ฝนตกมื้อนี้ใส่มื้ออื่นครับ แต่บ่เกิดก็จักสิว่าแนวใดครับแปลงนะ แต่แปลงนี้ใส่แบบ โอ้ แดดแฮงครับ แปลงนี้ เสียดายมันเด้ครับ มันบ่ออกเลย ขี้ไก่ก็ลงเลยครับ แปลงนี้ 100 กว่าสอบพู้นแหละ ลงทุนเบิดหลายครับ แปลงนี้ว่าสิงามๆ ยกล่องก็บ่งามนะครับ รถฟอร์ดยกล่องครับตัวนี้ ฟอร์ด 6600 เสือลายแหละครับ ล่องก็ตรงปิดเลย เสียดายอยู่ครับ โอ้ ดินนี่แบบชุ่มสุดยอดเลย ช่วงนั้นมันก็ฝนถิ่มช่วงดนครับ จักสิว่าจั่งใด แดดก็แดดแฮมแฮงๆครับ มันก็เลยตายมันก็ได้ ลำมันก็แฮ่งหายาก ถ้าหาซื้อมันก็ลำละ 3-4 บาทพู้นเด้ครับ อันนี้ไคแต่ว่าลำมันแม่ยังเหลือนะครับ ก็เลยเอาของแม่มาใส่ ม่องเกียร์ยังนี่นะ เกียร์ 2 บ่ โอ้ ไถเกียร์ 2 แม่นบ่ เร็วเติบอยู่ได้ล่ะ โอ้ย ลงเลิกเป็นเลิกเลย แนวดินมันรถฟอร์ดไถรอบแรกเนาะครับ อ๋อ ปลูกอีกรอบนี่ถ้าบ่เกิดก็จักสิว่าแนวใดแล้วครับ โอ้ โอ้ มันเบิ่งก็คือลงเลิกนี่แหละครับ เพราะว่ามันไถ <laughs> ร่อง แท้มันก็ลงบ่ได้เลิกดอก เอาละครับผม คลิปนี้ขออนุญาตได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้หวัดดีครับ